ช่วงนี้เราไปติดตามรายงานพิเศษ ชุดรถไฟความเร็วสูง เชื่อมเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจโลกกันค่ะ
โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน มีระยะทางทั้งหมด 220 กิโลเมตร ตามแนวคู่ขนานกับเส้นทางรถไฟสายตะวันออก โดยพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ภายใต้การดูแลของการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นหลัก การเตรียมความพร้อมของพื้นที่ในการก่อสร้างและออกแบบแนวเส้นทาง จึงต้องคำนึงถึงหลายปัจจัย เพื่อให้สามารถรองรับเทคโนโลยีที่ทันสมัยของการเดินรถไฟความเร็วสูง โดยต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมต่างๆ อาทิความเร็วรถ สภาพพื้นที่ที่ตั้งสถานีเป็นต้น การเตรียมความพร้อมของพื้นที่ก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูง การรถไฟแห่งประเทศไทยจะต้องเคลียร์สิ่งกีดขวางในพื้นที่ตลอดแนวก่อสร้าง โดยที่ผ่านมาพื้นที่ดังกล่าวได้ถูกหลายหน่วยงานนำไปใช้ประโยชน์ด้านระบบสาธารณูปโภค เช่น ท่อแก๊ส ท่อน้ำมัน ท่อประปา ซึ่งการเคลื่อนย้ายระบบสาธารณูปโภคดังกล่าว ต้องใช้ระยะเวลาพอควรในการเคลื่อนย้าย ขณะที่สาธารณูปโภคบางจุดก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ทำให้ต้องปรับรูปแบบเส้นทางวิ่งของรถไฟความเร็วสูงให้เป็นตามสภาพพื้นที่จริง ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเริ่มดำเนินการสำรวจพื้นที่ที่มีระบบสาธารณูปโภค 756 จุด ตลอดแนวเส้นทางการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน ได้แก่ สาธารณูปโภคทั้งบนดินและใต้ดิน ซึ่งมีหน่วยงานรับผิดชอบ 25 หน่วยงาน แบ่งเป็นพื้นที่ให้เช่า 213 สัญญา และมีบางสัญญาทับซ้อนกับงานรื้อย้ายสาธารณูปโภค รวมถึงมีการบุกรุกของชุมชนและร้านค้าจำนวน 302 หลังคาเรือน นอกจากนี้โครงการรถไฟความเร็วสูงยังต้องใช้พื้นที่รอบข้างบริเวณใกล้เคียงเพิ่มเติมอีกด้วย จึงมีความจำเป็นต้องเวนคืนบ้านพักอาศัยของชาวบ้าน 679 หลังคาเรือน และพื้นที่การเกษตรอีก 923 ไร่ สุจิตต์ ชาวสิริกุลรองผู้ว่าการกลุ่มธุรกิจการเดินรถการรถไฟแห่งประเทศไทย แสดงความมั่นใจว่าจะสามารถส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างส่วนแรก คือช่วงสุวรรณภูมิอู่ตะเภาให้แก่บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อม3สนามบิน เพื่อดำเนินการก่อสร้างโครงการได้ตามแผนภายในเดือนตุลาคม 2564 รวมทั้งการรถไฟแห่งประเทศไทยยังได้ดูแลและจ่ายชดเชยให้ชาวบ้านตามพระราชบัญญัติการเวนคืนที่ดินไปแล้วและยังร่วมมือกับการเคหะแห่งชาติจัดทำโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยให้ชาวบ้านและกลุ่มผู้บุกรุกพื้นที่การรถไฟแห่งประเทศไทย โดยสร้างอาคารที่พักอาศัย 8 ชั้นให้เช่าราคาถูกเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ชาวบ้านอีกด้วย โครงการรถไฟความเร็วสูงซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านขนส่งที่ภาครัฐผลักดันให้เกิดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือการอำนวยความสะดวกการเดินทางให้แก่ประชาชนและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศดังนั้นการดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาโครงการจึงจำเป็นที่ทุกภาคส่วนทั้งรัฐและเอกชนต้องร่วมกันดูแลส่วนนี้ด้วยเช่นเดียวกับบริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อม3สนามบินผู้ดำเนินโครงการต้องร่วมผลักดันประเทศไทยให้มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีมีประสิทธิภาพควบคู่ไปกับการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตตลอดจนความเป็นอยู่ของคนไทยให้ดีขึ้นตามไปด้วย
และคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ EEC Focus ได้ใหม่ทุกวันศุกร์ 10:30 น.ทาง TNN ช่อง 16 ค่ะ รู้อย่างเข้าใจ ฟังแล้วเข้าถึง สู่ Thailand 4.0 ไปกับ EEC Focus วันนี้หมดเวลาแล้วมุกลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
คณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติขอเชิญเสนอรายชื่อบุคคล หน่วยงาน หรือโครงการที่ทำคุณประโยชน์และเป็นแบบอย่างที่ดีของ